ดีครับทุกท่านนะฮะตอนนี้เราจะทำการ
เล็กอันนี้มันมีเท่านี้นะ
สวัสดีครับ
ติดตั้งบานหน้าต่าง
อันนี้นะ
เอา
ที่บ้านมันไม่มีอีกแล้วเด้
เอาเนี่ยเอาอีกเพราะใส่บุกุมนะ
หมดแล้ว ฮะ
ฮะ
ใส่สองเส้นพอป่ะ
อันนั้นไม่รู้เลย
พออยู่แล้วก็
มีเท่านี้นะ
ส่วนซอยเอาตัวเล็กไอ้ส่วนซอย
เอาเหรอ
ทำหน้าต่างกันแล้วทำยังไงทีนี้
นี่ไงเชื่อมเลย
นี่ไอตัวใหญ่มีเยอะตัวใหญ่
เชื่อมเลยเหรอ
มี40-50 เส้นเลย
โอเคเดี๋ยวผมไปเอาลวดไอ้
แต่ว่าตัวเล็กนี่หมดแล้ว
เนี่ย
แว่นออกมาเชื่อม
ไอตัวเล็กหมายถึงตัวนี้นะ
เดี๋ยวผมลุยเชื่อมให้
ตัวนี้หมดแล้ว
โอ้สุดยอดเลยเจ้า
ฮะ สุดยอดเลยตั้งหน้าต่างนะ
ใช้ตลับเมตรเฮา
เอาหน้าต่างตั้งนะท่านผู้ชม จะทำการ ทำหน้าต่าง อะไร
หนึ่งเส้นหรือสอง
บ่าวไทยรถสวัสดีครับ
หนึ่งเส้นหรือสองเส้นหัวหน้า
นะ
เส้นเดียวเนาะ
เอาเดี๋ยวพอ เราครับอคณะผู้ใดเพราะว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC
อ๋ออ๋อ
นะ
นะครับผมก็จะเอาความรักให้เสร็จนะผมเหลืออีกแถวนึงนะครับผม
ขายอย่าง
ได้
เชื่อมเลยป่ะพี่
ฉาก จบงานฉากนะครับผม นะครับผม
ลวดเชื่อมเราอยู่ไหนเอ่ย
แล้วครับผม
ทำไมมันเอียงเอียง เป็นโค้ง
อยู่แล้วน่าจะมี
เตรียมตั้งหน้าต่างนะท่านผู้ชม
เชื่อมนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกดลง
ตั้งหน้าต่างโน้นนะ
กดลง ฝากรักเอาไว้
เดี๋ยวมา
ในอก กดได้ไหม
ไม่ดัง
ได้เลย
มันไม่มีปุ่มนะ
ไม่มีปุ่มเหรอ
แอะ
เก้า เฮ้ยเก้า
โดย
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปผสมปูนให้พี่บ่าวก่อนนะครับผม
ครับผมอยู่ที่นั่น
พี่บ่าวสุดยอดมากเลย
แย่งไง
โอ้มันโก่งเว้ย
ผมแย่งไงพี่ ผม
ขาดอีกตัวหนึ่ง
แค่นี้ป่ะ เอา
194 หาร 2
ทำให้มันเหนียว
194 198 9 2 18
เก้า
ลุยฮะเชื่อม
9 2 18 85
ก็เป็นบรรยากาศโอ้พี่บ่าวกวาดโอ้
790 87 87
พี่บ่าวก็กวาดแล้วนะ
87
ตอนนี้ก็เตรียมตั้งหน้าต่างเนาะ
ไอ้หนูเอาหน้าต่าง
นี่เอาตามขึ้นได้
ยกมาเลย
เอาตั้งขึ้นให้ได้
ประมาณ
87กึ่งกลาง แล้วเดี๋ยวกึ่งข้างอีกกึ่งข้างไปเท่าไหร่
ยอดเลยพี่บ่าว
เอามาแกะก่อน แกะนี้เลยก็ได้ กัปตันเชื่อมรอเดี๋ยวเราแกะ
ครับผม
วัด
จริงนะผม วันนี้ทุกท่าน
มีด
ไม่มี
ใช้มีดใช้งานเลย
เอาพี่บ่าว
ไป
เอาได้ป่ะ
คือว่า จัดไป
พี่คีบเราไม่มี
ไม่มี
ไม่ขาดละ
เดี๋ยว ไม่ติดสีนะ ตรงนี้
ขอรอ
จ้าแอ
อย่างเงี้ย
เอาตัวนี้ก่อนติดตัวนี้
บอก
ยังไม่ได้รับ ได้ไหม
ไปทุกคนก็ตายเลยงานเลย
กินไหม
ทุกคนเลย
มันต้อง
เชื่อมไหม
ตามไปเลย
ตรงมือจับ เอียงเออจะใส่
ที่ไหนได้มันมีไว้ฝาด้วย จะได้เข้มเนาะเข้มไหม
สุดยอดเลย
เข้มไหม
ปาดเลย
ได้ไหมพี่ตรงไหม
เอาเลย นั่นแหละเส้นนั่นแหละโอเค
อ๋อบอกว่าตรงนี้ก็ เห็นไหมแล้วก็ต่อ
อันนี้ก็กำลัง จะเชื่อมนะครับปิดหน้าต่าง
อ๋อ
ตอนนี้หน้าต่างก็แกะแล้วนะครับ ฮัลโหล
เริ่ม โอ้ย
ติดตั้งหน้าต่างบานแรกครับ สวยไหม
แกะออกมา แกะออกมาจิ้มจิ้มก่อน
ตรงนี้แหละ
แหลกสูตรก็สูตรมัน โอ้สวยจังเลย
แล้วก็ไล่เข็มเลย
โอ้มีมุ้งลวดเลยตัวนี้ เด็ดมากเลย
ได้นอนไม่ต้องกางมุ้งเลย
จัดเลย สวยเลย จัดหนักจัดเต็ม โอเคมายกออกมาดู เฮ้ยสวย ในหัวในท้าย มีป่ะ
ไล่เชื่อมก่อนนะพี่
สองชิ้น นี่บ่ ใส่กระปอก อ้าว เปิดไหม ไหนกระดาษ
ข้างในก็กำลังแกะหน้าต่างนะ
อันนี้ ล็อกยังไง
นี่แหละเนาะ
เรารู้ตั้งนาน
มันไม่ตรง
โอ้แข็งครับแข็ง อันนี้พี่ใส่ได้หรอพี่
นี่ไง
อันนี้ยึดตรงนี้หรอ
ใช่เอาตัวนี้ ไปเชื่อม
ลากไป
ไม่ได้ตังค์
เดี๋ยวกดลงก่อนเดี๋ยวพี่เหยียบก่อน
ครับผม
เพราะมันโก่งเยอะไป
ปุ่ม
ลองบ้านหักดิ
ต้อง
ขอโทษนะอยู่บนหัว อ่ะต้องใช้น้ำหนัก
เอาเลยนะ
เออ
พี่กระดาษ ทำอะไรบังไง
ไม่คิดเหรอ
เอ้าไม่ใช่บัง
ไม่ใช่ขอจะรู้
ใช่เหรอ หรือว่าใช้กระดาษบังไง
เห็นกล้องไม่เห็น
หน้าต่างใบเดียวเนาะ
ถอย เด้งไหม
ดูดขึ้น
เด้งขึ้นเหรอ
มัน
ทำไม
เหล็กตัวนั้นมันดันขึ้น
เด้งขึ้นเหรอ
ครับแต่จะเชื่อมดูไหมล่ะ
ตีงอไว้เลยก็ได้มั้ง เพราะว่าเราจะยกขึ้นอยู่
ใช่ไหม
งอทับไปเลย
งอตัวนี้ป่ะ
เอองอทับไปเลยเออ
พับนี้เลยป่ะ
ฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะยกขึ้นมา ไม่น่าโดนคิดว่า แต่ถ้าเชื่อมได้ก็ดี ข้างเลย
ผมขอท่าหนึ่ง แผ่นดึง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  เพราะว่าผมจะขายของ
อันนี้มันยาวเกินไหมหรือว่าเราพอ
ลองดู เด้งไหม ได้นะอยู่เนาะ
ได้ ได้เนาะ
โอเค
อันนี้ตัดออกบอก
แต่เราได้ แน่นใช่ไหม
แจ้งครับ
แน่นแล้วก็ปิดเลย
สวย ร้อยสวย เอาขึ้นเลยบอก
เดี๋ยวก็เอาตัวตั้งขึ้น
FC ครับ
แรงก่อน
เดี๋ยวเตรียมนะ
กำลัง
มีที่แล้ว ทุกท่านคลิปนี้
มันจะแฝงนะ
ฝากไว้เท่านี้ <laughs> สวัสดีครับผม